ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิกและผู้ติดตามทุกท่าน ผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยในชุดเลขคัดจำแจมมาฝากมาแบ่งปัน ให้ได้รับชมกันในคลิป อี พี ที่ สี่สิบเก้า ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในงวดก่อนผมแอบนอยหนักมาก ให้เลขเด่นเลขเก้าไป โดยเฉพาะชุดเลขสามตัวบนให้ ห้าเก้าสาม ลุ้นตัวโก่งเลย ดันออกเลข ห้าเก้าแปด โอ้โห เกือบถูกสามตัวบนตรงๆ จะได้มีชื่อมีเสียงไปกับเขาบ้าง และที่สำคัญถ้าถูกเลขรางวัลมาตั้งใจว่าจะไปซื้อปลาหน้าเขียงมาปล่อยเพื่อเป็นธรรมทานรวมถึงอดสร้างสถิติถูกเลขรางวัลสองตัวท้ายสามงวดติด อย่างไรก็ตาม ผมยังหวังว่าช่อง YouTube นี้จะเป็นหนึ่งในตัวเลือก นับสิบนับร้อยเพจหวยที่ผู้คนมากหน้าหลายตา ต่างหมุนเวียนกันมา เข้ามาสร้างสีสัน สร้างกระแสฮือฮาในวงการหวยอย่างไม่ขาดสาย อย่างหวยงวดนี้ดูตรงกรอบสีส้มนะครับ ผมลงให้ณวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหลักการคิดแนวทางชุดเลขคัดจะมีเลขเด่นกับเลขรองเป็นตัวยืนในแต่ละแถว ซึ่งมีทั้งชุดเลขสามตัวบนและชุดเลขท้ายสองตัวบนล่าง มีมาให้เลือกหกชุด สำหรับงวดนี้คัดได้เลขเด่นคือเลขแปด จับมาอยู่ในหลักสิบ ยืนหน้าแถวเด่นๆเป็นสง่าราศี ถ้าใครชอบเลขแปดในชุดสามตัวบนก็ต้องเล่น เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด สาม ในส่วนชุดสองตัวบนล่าง ใครมีทุนต้องเล่นยกแถว แปด สาม แปด ห้า และ แปด เจ็ด ฟังดีๆอีกครั้ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด ถัดมาในชุดเลขรอง คัดได้เลขเจ็ดมาบ่อย จึงจับมาอยู่ทั้งในหลักหน่วย หลักสิบ ถ้าใครชอบเลขเจ็ดในชุดสามตัวบนก็ต้องเล่น ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด และในชุดสองตัวบนล่างใครมีทุนหนาต้องเล่นยกแถว ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด และ เจ็ด ห้า ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งว่า ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า และสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วชื่นชอบ ต้องช่วยกันกดติดตามเอาไว้ดูเพื่อเป็นแนวทาง และช่วยกันกดถูกใจจะได้ขึ้นหน้าฟีด เผื่อคนอื่นจะได้เห็นกันทั่วถึงนะครับ สวัสดีครับ